กราบสวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับ KRACHED Talk เฮ้ย KRACHED Talk เฮ้ยถูกแล้วพามพามพาม เล่นเฮียอะไรวะเนี่ย ครับก็ กลับมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ขับรถอยู่รถมันติด นะฮะกำลังจะไปหาลูกค้าแถว ปทุมธานีรถติดทำอะไรดีต้องใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ เลยมาให้ความรู้เพื่อนๆสักนิดนึงนะครับวันนี้เกี่ยวกับเรื่องพรบอ่ารอบที่แล้วพูดไปแล้วครับว่ารถหนึ่งคันต้องมีอะไรบ้างรถหนึ่งคันต้องมีสามอย่าง มีพรบ ป้ายภาษี ประกัน รถยนต์ถูกไหมครับวันนี้จะมาเจาะลึกลงไปของพรบนะครับว่า พรบคืออะไรมีประโยชน์ยังไงบ้าง ไม่ใช่แค่ซื้อพรบเอาไว้ต่อภาษีรถยนต์อย่างเดียวนะครับพรบมีประโยชน์มีประโยชน์มากกว่านั้นนะครับ โอเคไปฟังกันครับผมพรบก็คือพระราชบัญญัตินะครับพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับทุกกรณีไม่ว่า เราขับรถไปเนี่ยไม่ว่าเราจะถูกหรือเราจะผิดพรบจะคุ้มครองเรานะครับคุ้มครองเรื่องอะไรบ้างก็เรื่องการรักษาพยาบาล ทุพพลภาพและการเสียชีวิตครับ อย่างเช่นในกรณีสมมุตินะครับเราขับรถไป เนาะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอย่าคิดมากครับรักษาพยาบาลก่อนเลยก็ เบื้องต้นนะครับ ค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ สามหมื่น บาท นะครับ สืบความแล้ว เราเป็นฝ่ายถูกเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนผิดเนี่ยค่ารักษาพยาบาลจะเพิ่มเป็น แปดหมื่น บาทนะครับ ในกรณีทุพพลภาพนะครับก็คือพิการอะไรเงี้ยสูญเสียอวัยวะเฮ้ย อวัยวะเฮ้ยอวัยวะเฮ้ยถูกแล้ว เพื่อ ก็ถ้ากรณีเป็นพิการนะครับทุพพลภาพนะครับก็จะมีจ่าย ต่างๆกันไปนะครับนิ้ว หูตาแขนขาอะไรเงี้ยครับก็อย่างนิ้วอยู่ประมาณ สองแสน นะครับ หูหนวกเป็นใบ้เนี่ยจ่ายประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ตา สองแสนห้าหมื่น ถ้าสองข้างขึ้นไปอ่ะประมาณ สามแสน นะครับก็ตัวเลขคร่าวๆนะครับนะพูดนะวันที่ สิบมิถุนายนนะครับทุกอย่างมีการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ที่รู้ก็คือประมาณนี้ครับ เนาะแล้วก็นี่เสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตปุ๊บอ่ะจ่ายเบื้องต้นเลยครับ สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าสืบแล้วอ่ะเราเป็นฝ่ายถูกครับก็จะเยียวยาเราเป็น ห้าแสน บาทนะครับกฎหมายใหม่นะครับ ห้าแสน บาทเพิ่งเริ่มใช้วันที่หนึ่งเมษายน หกสามที่ผ่านมาครับเมื่อก่อนจ่ายแค่ สามแสน ตอนนี้เป็น ห้าแสน บาทแล้ว เนาะ ก็ ลองดูครับใครอยากใช้ ล้อเล่นครับ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคน นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับเกิดเหตุแล้วต้องเข้าไปรักษาพยาบาลหรือว่า ได้รับทุพพลภาพหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเบิกพรบยังไงจะทำยังไงบ้างก็ ไม่ยากครับอันดับแรกคือเมื่อเกิดเหตุนะครับต้องไปแจ้งความไว้เนาะลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน สองก็คือใบรับรองแพทย์นะครับให้แพทย์เขาออกให้ว่า เรา รักษาพยาบาลเราเป็นอะไรบ้างเราทำยังไงอะไรประมาณนี้ครับทั่วไปแล้วก็สามก็คือใบเสร็จรับเงินจากทางโรงพยาบาลสี่ก็คือบัตรประชาชนของเราครับแล้วก็พรบของเราที่เราถือไว้ครับไปเบิกที่บริษัทนั้นๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสาระความรู้ในวันนี้ เห็นอย่างนี้ก็มีสาระนะครับ สาระจริงๆนะจ๊ะไม่ใช่สาระเลวถ้าใครสงสัยเลยครับหรือว่ามีเอ่ออะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมนะครับก็โทรมาหาผมเนาะ หรือว่า ไลน์ inbox อะไรก็ได้ครับสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรบประกันหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็วันนี้เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยว KRACHED Talk อี พี หน้า คุยเรื่องอะไร ว่ากัน ไม่บอกไม่ได้ให้เซอร์ไพรส์นะครับยังนึกไม่ออกว่าคุยเรื่องอะไรดี เนาะไงฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวฝากติดตาม KRACHEDLOOLOM ด้วยเหมือนเดิมนะครับว่าจะไปเที่ยวไหนตอนนี้โควิดเริ่มซาและอาจจะพอมีที่ให้ไปได้บ้างนะครับนิดหน่อยอาจจะยังไม่ใช่อุทยานแห่งชาติหรืออะไรเงี้ย ก็ฝากไว้นะครับขับขี่ปลอดภัย นะครับโอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย